สวัสดีค่ะจากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆกันค่ะ เป็นลายน่ารักนะคะ ประหยัดริบบิ้นนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาละครังนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ แบบนี้ เราจะตัดริบบิ้นนะคะมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่30เซนติเมตรนะคะ ลักษณะนี้เลย ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมา9เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ9เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ ตรงนี้ พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างก็สอดขึ้นมา ลักษณะนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือสอดนะคะ เส้นสั้นด้านบนก็สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือก็สอดนะคะ แบบนี้ เราจะได้แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะทำมุมนะคะ ด้านล่างของตัวดอกนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ แล้วสอดช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เพื่อนๆก็ค่อยๆดึง ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ลงแล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้เป็นมุมสามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นรีดตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เส้นที่2เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ ลงมา พับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ จากนั้นโค้งปลายริบบิ้นนะคะ ลงมาสอดตรงช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึง ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลงนะคะ กดลงมานะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3 พับริบบิ้นลงมา พับปลายริบบิ้นขึ้นไปนะคะ โค้งปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆสอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ลงนะคะ กดลงไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4 พับริบบิ้นนะคะ ลงมา พับปลายริบบิ้นขึ้นไปนะคะ พับลงมาลักษณะนี้ สอดตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดลงไปนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นก็รีดให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ มุมลักษณะนี้ค่ะ ได้มุมแบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำด้านในกันเลยนะคะ ทำกลีบด้านในนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ จับลักษณะนี้ค่ะ พับริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมาค่ะ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดใต้เส้นที่เราพับเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างเพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ จะได้ประมาณนี้ เส้นที่2 พับริบบิ้นตรงนี้ลงมา ทำเส้นนี้ แบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังค่ะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นตรงนี้ลงมา ทำเส้นนี้นะคะ พับ ริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ ใต้กลีบที่1เลยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ก็ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆจัดกลีบให้เท่ากันนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ มุมตรงนี้เขาจะหักง่ายนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นเส้นสั้นออกนะคะ เส้นสั้นนะคะ ตัดออกทั้ง4เส้นเลยนะคะ ตัดให้ชิดนะคะ เราจะเหลือเส้นยาวไว้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะมาทำมุมของตัวดอกนะคะ ตรงนี้ ทำมุมตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย พับมาทางขวามือลักษณะนี้ บิดปลายริบบิ้นลงมานะคะ ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดด้านบนของเส้นที่เราตัดไปเมื่อกี้นะคะ เส้นสั้นที่เราตัดเมื่อกี้นะคะ แบบนี้ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่2เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ สอดนะคะ ด้านบนของเส้นสั้นนะคะ ที่เราตัดไปเมื่อกี้นะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่3เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4พับริบบิ้นค่ะ สอดนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ พอเราได้มุมเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เราก็จะตัดเลยนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ กลัวเลื่อนหลุดเพื่อนๆก็ใช้นะคะ เทปใสนะคะ ติดตรงนี้นะคะ ติดกับริบบิ้นเลื่อนหลุดด้วยนะคะ ตรงนี้ หรือจะไม่ติดก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ แบบนี้เลย แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ